ชาวบ้านผวาหนัก ฝูงอีกานับพัน บินว่อนฟ้า เชื่ออาถรรพ์จากฝั่งเขมร ชาวบ้านในพื้นที่ ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ต่างพากันหวาดผวา หลังเกิดปรากฏการณ์ไม่ปกติ ฝูงอีกาจำนวนมากบินวนว่อนทั่วหมู่บ้าน ส่งเสียงร้องระงมสะท้านไปทั่วท้องฟ้า สร้างบรรยากาศน่าขนลุกจนหลายคนไม่กล้าออกจากบ้านในช่วงเช้ามืดและเย็น ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่า อีกาบินวนราวกับมีจุดมุ่งหมายเฉพาะ คล้ายกับกำลังจับตา หรือเฝ้าสังเกตบางสิ่ง ขณะที่บางรายเผยว่า อีกากลุ่มนี้ไม่ได้มาจากในพื้นที่ และไม่เคยพบเห็นมาก่อน สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้น่ากังวลมากขึ้น คือความเชื่อของชาวบ้านบางส่วน ที่มองว่าฝูงอีกาเหล่านี้ อาจเป็นสัญญาณของลางร้าย หรือเกี่ยวข้องกับการทำคุณไสยไสยศาสตร์ จากฝั่งกัมพูชาที่หวังเล่นงานฝั่งไทย โดยเฉพาะในช่วงที่กองทัพไทยเริ่มเคลื่อนไหวเข้มในพื้นที่ชายแดน มันไม่ใช่เรื่องปกติ อีกาเต็มฟ้า ร้องลั่นเหมือนโกรธเกลียดอะไรบางอย่าง พวกเรากลัวว่าอาจมีใครทำของใส่พวกทหารไทย ชาวบ้านรายหนึ่งกล่าวด้วยสีหน้ากังวล แม้จะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ยืนยันว่าฝูงอีกาเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ แต่ในหลายพื้นที่ของไทย โดยเฉพาะบริเวณชายแดน ความเชื่อเรื่องการทำคุณไสยยังคงฝังรากลึก โดยเฉพาะในช่วงที่มีความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชา